สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ ten cave House of Toys ครับผม EP นี้ครับมาดูของเล่นค่ายใหม่กันครับผมกับค่ายที่ชื่อว่า BLOKEES นะครับผมอยู่ข้างหน้านี้แล้วจัดมา 2 กล่องด้วยกันนะครับเป็น Transformers Optimus Prime ทั้งคู่เลยนะครับแต่เป็น 2 เวอร์ชัน2 ลายจาก BLOKEES ครับมี Classic Class นะกล่องเล็กและก็กล่องใหญ่นี่คือ Action Edition นะครับผมนะครับมันแตกต่างกันยังไงเดี๋ยวได้เห็นกันแน่นะครับวันนี้แต่ก่อนอื่นมาทำความรู้จักกับค่ายนี้กันครับ BLOKEES นะครับผมก็เริ่มออกมานะสักพักหนึ่งแล้วนะแล้วก็เนี่ยล่าสุดไปงาน Thailand Toy Expo 2025 ที่ Central World มาเขามีบูธมาออกนะครับผมแล้วก็ไปเดินดูเล่นๆเนี่ยก็เห็นว่าค่ายนี้น่าสนใจทีเดียวนะครับเห็นมีของเล่นออกมาหลายลายเลยนะเรียกว่านักสะสมหรือว่าเนี่ยน้องๆที่ชอบดูทั้งการ์ตูนของอเมริกาแล้วก็การ์ตูนของญี่ปุ่นเนี่ยครบจบค่ายเดียวเลยที่เห็นเนี่ย Transformers แน่นอนแล้วนะครับออกมาหลายลายหลายแบบมีพวกกล่องสุ่มเล็กๆอะไรแบบนี้ด้วยนะแล้วก็มี Marvel ด้วยที่ผมชอบนะก็แอบสวยอยู่เหมือนกันนะครับและอีกลายหนึ่งก็คือ Ultraman อันนี้ก็สวยนะแล้วก็ล่าสุดมีเปิดตัว Saint Seiya ด้วยบอกแล้วว่าครบครบจริงๆนะครับและนอกจากนี้ยังมีนี่ด้วยครับ Sesame Street ลายนี้แอบสวยเลยใครชอบ Sesame Street น่าเก็บเหมือนกันครับอีกหนึ่งลายก็คือเจ้า Minions ครับตัวสวยเลยนะและอีกหนึ่งอันที่เซอร์ไพรส์มากๆนะผมไม่ได้ชอบส่วนตัวแต่เห็นแล้วแอบอยากได้ก็คือโปเกมอนนั่นเองนะครับผมนะเรียกว่าเพียบทั้งญี่ปุ่นทั้งอเมริกาบอกแล้วว่าครบนะครับและที่สำคัญครับที่เซอร์ไพรส์ก็คือราคานั่นเองนะจับต้องได้ง่ายๆเล่นกันได้สนุกสนุกเลยพวกกล่องเล็กๆกล่องสุ่มเนี่ยราคา200กว่าบาทนะเหมือนพวก art toy อะไรแบบนี้แต่เอามาประกอบเล่นได้ด้วยไอ้กล่องเนี่ย Classic Class เนี่ย500กว่าบาทส่วน Action Edition เนี่ยจะอยู่พันต้นๆนะครับนะก็ราคาไม่แรงนะมันจะมีพวก Limited Edition นู่นนั่นนี่ออกมาเพียบแล้วเหมือนกันนะใครสนใจก็ลองไปดูที่เว็บไซต์ BLOKEES ได้หรือสามารถไปดูที่เพจนี้ได้เลยครับกับ Toyz in Box ครับผมเป็นตัวแทนจำหน่าย BLOKEES ของประเทศไทยนะก็ลองไปติดตามกันได้ว่ามีสินค้าอะไรสั่งยังไงซื้อที่ไหนนะครับส่วนตัวก็ยังไม่เคยเล่นเลยนะครับเห็นที่งานมาแล้วก็เห็นคลิปเนี่ยน้องคนหนึ่งรีวิวมาสักพักหนึ่งแล้วเห็นเก็บเรียกว่าครบทุกลายรีวิวทุกลายเลยใครที่สนใจอยากดูนะทุกลายของ BLOKEES โดยเฉพาะ Transformers เนี่ยเขาเก็บนะครับก็คือช่องนี้เลยน้องต้นครับ The ต้นฮีโร่ของเรานั่นเองนะไปดูได้เลยมีหลายคลิปแล้วรีวิว BLOKEES นะครับแล้วก็มีกลุ่มครับ Facebook ไป search แล้วก็ไปจอยเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ BLOKEES Thailand นะบน Facebook Group นะครับยังไม่ใหญ่มากสมาชิกตอนนี้ประมาณ 3,000 คนแต่ก็เห็นมีการนะแลกซื้อแลกเปลี่ยนขายกันนู่นนั่นนี่ใครอยากได้ก็ลองไปดูบน Facebook Group BLOKEES Thailand ได้เลยครับเอาละครับผมเดี๋ยวเริ่มจาก Classic Class ก่อนเลยเจ้ากล่องเล็กนี่นะครับ กล่องเขาก็ทำมาสวยเลยนะ เป็นแบบเงาเงาวิงวิงด้วยนะครับ และที่สำคัญนี่ความยากเขาบอกว่า 3 บวกนะเขาบอกว่าต่ำกว่า 3 ไม่ควรเล่นก็คือ 3 บวกขึ้นไปเล่นได้แล้ว ฉะนั้นว่าไม่ยากเลยถ้าน้องๆอายุ 4 ขวบขึ้นไปเล่นได้นะครับ นี่ด้านหลังนะ อารมณ์เห็นแล้วเนี่ย part มันจะมาเป็นเนี่ยแผงๆ อารมณ์เหมือน gunpla นะ ก็เดี๋ยวลองดูเขาบอกว่าไม่ต้องใช้กาว ไม่ต้องลงสีไม่ต้องอะไรประกอบง่ายๆนะครับ และแน่นอนลิขสิทธิ์แท้ครับนี่เลยจอยกับ Hasbro ครับ ถ้าเป็น Transformers นะ เดี๋ยวมาลองดูว่าเจ๋งขนาดไหนกับ Optimus Prime จาก BLOKEES Classic Class มาดูซิ packaging เป็นยังไงค่ายนี้ โอ้ มาเป็นซองเลยดูดีดูดีนะครับ BLOKEES ก็คือค่ายพี่จีนครับ พี่จีนผลิตแต่ลิขสิทธิ์แท้อย่างที่บอกนะ นี่เลยสวยงาม packaging แพ็คแยกมาฐานเถินโอเคดูดีอู้อันนี้อะไรอ่ะอ๋อเป็นตัวหูว้าวอยู่นะ ว้าวอยู่นะ แล้วก็คู่มือครับสีสีนะ อันนี้ปุ๊บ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 เป็นภาษาอังกฤษด้วยอ่ะแจ๋ว แล้วก็มีอีก เอ๊ะ อะไรกี่แคตตาล็อกหรือเปล่า เฮ้ย คู่มือแบบแอบแยก มีสติกเกอร์ด้วยเหรอ มีสติกเกอร์ด้วยเหรอ เออเป็นจุดๆ อะไรไม่แน่ใจเหมือนกัน อ่ะ เดี๋ยวไปประกอบกันเลย นี่เลยครับชิ้นส่วนนะนี่มีฐานมา 2 อันนะครับ มีแผงนี้สีแดงกับสีน้ำเงิน แผงเล็กตรงนี้ 2 แผง มี part ตรงนี้แยกออกมา 1 ชิ้น สีเงินเงิน 1 อัน สีเทาอีก 2 แผงนะครับผม 1 2 3 4 5 6 7 เยอะอยู่นะชิ้นส่วนอ่ะ เออ ตรงนี้สติกเกอร์นึกออกแล้ว นี่เลยมันจะต้องติดที่ฐานตรงนี้อ่ะให้ Optimus ยืนนะครับ แล้วก็นี่คู่มือชัดๆอีกทีหนึ่งเขาก็จะให้ต่อเนี่ยส่วนหัว ส่วนแขน body อาวุธ weapon นี่แล้วก็ประกอบรวมร่างนะครับ คู่มือก็ดูง่ายดีนะ เป็นสีสีเป็นชิ้นมา เออ แล้วก็อันนี้ที่มันยาวๆปุ๊บเป็นส่วนตัวแล้วก็หลายภาษาไม่ได้มีอะไร อันนี้ก็ภาษาอังกฤษอย่างเดียวเป็นตัว body นั่นเองนะครับ ball joint ตรงคอแขนนะฮะแล้วก็นี่เห็นไหมฐาน CR นะครับ 27 3 โวลต์แสดงว่ามันมีไฟด้วยนะระบบก็คืออยู่ในถุงนี้นั่นเองนะครับ ก็อ่ะเดี๋ยวค่อยๆประกอบดูกันเริ่มที่แผงก็จะมีรหัสอย่างนี้ครับ E1 เนาะแล้วก็เป็นเบอร์ใครที่เล่น gunpla มาก็น่าจะสบายเลย เอะอยากรู้อย่างหนึ่งก็คือมันต้องใช้คีมตัดออกมาไหมพวกนี้ หรือว่าบิดออกมาได้เลยฟึบฟึบบิดออกมาได้เลย ก็บิดออกมาได้เลยง่ายๆนะ ไม่ต้องใช้คีมตัดนะครับผมนะ พลาสติกก็ถือว่าโอเคเลยนะครับผมนะ ไม่ได้นิ่มไม่ได้แข็งเกินนะกลางๆ มาเดี๋ยวลองประกอบหัวให้ดูนะ แอบชิ้นเล็กมากเลยนะครับ ตอนนี้กำลังแบบศึกษาคู่มืออยู่นะ ก็ไม่เคยต่อเหมือนกัน เออ ก็ไม่ยากนี่นะ แล้วก็ E17 นะครับอันนี้ ซูฟ แล้วก็เอาหน้ากากใส่เข้าไปอันนี้ เสียบเข้าไป ฟุบ นี่ก็ได้หัวออฟมาแล้ว นี่แล้วก็บอจอยอยู่นี้อ่ะ โอเค ไม่ยากไม่ยากอ่ะไปต่อ body นี่แหละครับตัว body ดึงไอตัวกันถ่านออกไปแล้ว แล้วก็ไฟติดเลยนี่ขึ้นมาตรงนี้นะ มันจะไปสะท้อนตรงตาแล้วก็นี่เลยอกอารมณ์เป็นเหมือน Energon นั่นเอง นี่เลย 2025 Hasbro License มีโลโก้ Autobot อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ สนุกดีนะ ต่อมาเรื่อยๆ ไม่ยากไม่ยากแต่ถ้าจะบอกว่าเด็ก 4 ขวบต่อ น่าจะยากเกินนะ อารมณ์น่าจะมีแบบประถมอะสักป.1 ป.2 6 7 ขวบแล้วน่าจะต่อได้นะ อนุบาลน่าจะยากเกินไปอันนี้นะครับ เอาละครับผมครึ่งชั่วโมงผ่านไปได้ชิ้นส่วนมาครบแล้วนะ ที่เห็นออกมาอย่างนี้ได้นี่ก็คือชิ้นเล็กชิ้นน้อยเอามารวมร่างกันออกแบบดีออกแบบดีครับแจ๋วเลยอ่ะขาครับเราก็ใส่เข้าไปโป๊ะนี่เรียบร้อยหนึ่งข้าง อีกหนึ่งข้างโชะนั่นละยังนั่นแล้ว มันก็มีจุดขยับเป็น ball joint แล้วนะพวกนี้ก็เป็น action figure แล้วนะเคล้าเสร็จแล้วอ่ะ body ใส่เข้าไปตรงนี้ โป๊ะเรียบร้อยอ่ะแล้วก็แขนซุฟอ้าว ตรงนี้มีหลวมๆอ่ะไม่แน่ใจเหมือนกันว่ายัดแน่นแล้วนะ แต่ทำไมมันหลวมๆข้างนี้ก็เป็นนะ หรือว่าต่อไม่ถูก เหมือนแขนจะต่ออะไรผิดนะ มันไม่น่าจะหลวมขนาดนี้ แล้วก็อ่ะเกราะที่ไหล่ใส่เข้าไปก่อน ลงมา โป๊ะเรียบร้อยโยกได้นะครับ แล้วก็อันนี้อีกข้างหนึ่งอ่ะแล้วก็หัวปะออฟนี่ฟูไฟติดที่ตาจึ๊บจึ๊บนะตรงนี้เปิดได้ด้วยเห็น Energon เห็นว่าไฟติดที่อกข้างในตัวแค่นี้แต่ลูกเล่นรายละเอียดใช้ได้เลย เดี๋ยวขอลองไปจัดตรงแขนดูหน่อยซิว่าเกิดอะไรขึ้น กดเข้าไปใหม่แล้วมันก็แน่นระดับหนึ่งไม่ได้แน่นมากนะครับผมแล้วก็ลองนี่เอามือออกใส่มือที่เป็นอาวุธปืนเจ้พรุบนี่เลยครับป่าออฟภาค Rise of the Beast นั่นเองนะครับผม สวยดีสวยดีนะครับรายละเอียดลูกเล่นสี แจ๋วเลยนะ แค่ไม่ได้แปลงร่างได้เท่านั้นเองนะครับ แต่ตัว part เพิร์ดอะไรมานะ ball joint จุดขยับจัดท่า pose อะไรก็ได้โอเคเลยนะ ไฟนี่เดี๋ยวแป๊บหนึ่งมันจะดับเองนะ แล้วเราก็เขย่ามันแล้วมันก็จะติดนะครับ แล้วก็นี่เลยยืนบนฐานนะครับ จะมี part effect มาให้ด้วยแบบนี้ฟัวนะ ก็รออยู่รออยู่สเกลไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเท่าไหร่นะ แต่ประมาณความสูงก็เท่าไหร่เนี่ย ประมาณ 15 เซนอะไรอย่างเงี้ย เออแม่สวยดี อ่ะ เดี๋ยวไปต่อ Action Edition กันต่อครับ คราวนี้มาดูกล่องใหญ่กันต่อครับกับ Action Edition นี่เลยด้านข้างแฟบ G1 Classic ของเรา นี่อาวงอาวุธมาครบนะครับ กล่องสวยงามครับ มาดูชิ้นส่วนกันสิ มาแผงใหญ่ ๆ เลยคราวนี้นะครับ คู่มือเล่มใหญ่ขึ้น ชิ้นส่วนครับผมนี่เลยแผงใหญ่มี 1 2 3 4 5 แผงใหญ่ แผงเล็กมีอันนี้เป็น 6 7 8 9 10 11 แล้วก็มีอันนี้เป็นสีทองนะแล้วก็ฐานใหญ่ๆ อันนี้ 1 อัน ตัว body เป็นแบบนี้คนละสไตล์กันกับคลาสสิกนะครับ ฐานอยู่ตรงนี้เป็นเม็ดกระดุม มีโลโก้ออโตบอทอันนี้มาให้อีก 1 อัน แล้วก็มีสติกเกอร์ครับสำหรับ Action Edition นี่เลย BLOKEES อ่ะนะคู่มือดูซิฟุบเป็นเล่มแบบนี้เปิดต่อ โอ้โหแหมสวยสวยสวยแน่เขาไม่ได้บอกนะว่าชิ้นส่วนมันทั้งหมดกี่ชิ้นน่าจะมีบอกหน่อยจะแจ๋วเลย แต่ตรงนี้ดูก็น่าจะมีหลักร้อยชิ้นอยู่นะครับ อ่ะ ชั่วโมงหนึ่งจะเสร็จไหม <laughs> Let's go สนุกมากครับผมนะ นี่เลยได้หัวมาแล้วนะครับ G1 นะรายละเอียดชิ้นส่วนเยอะกว่านะ สนุกดีนะครับ ไอ้จอยนี่เขามีให้เปลี่ยนสีด้วยนะ ว่าจะเอาสีส้มนะตาเป็นส้มหรือว่าฟ้านะครับ แล้วก็ตอนนี้ต่อช่วงอกมาแล้ว นี่นะชิ้นใหญ่กว่าชิ้นส่วนเยอะกว่านะครับนะก็ความยากก็ยากกว่านิดหน่อยนะ แต่ชิ้นส่วนมันใหญ่จับสนุกดี แล้วก็นี่ Matrix of Leadership เท่ๆเลยนะ เดี๋ยวเราจะเอาเข้าไปใส่นี่แล้วที่อกแบบนี้โฟเรียบร้อยแล้วก็เอากระจกนะครับผม นี่เลยของป้าออฟใส่เข้าไป ถูกด้านมาเนี่ย <laughs> สองฝั่ง โป๊ะโป๊ะ เปิดได้สิ ต้องมีบานพับ นี่เราใส่เข้าไปแล้ว โอ้โห รอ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 นี่ แต่เขายังไม่ได้ให้ใส่หัวนะอย่างนี้ หัวไหล่หนึ่งชิ้น แล้วก็ตัว ต้นแขนนะ ฟึบ นี่ แล้วก็มือนะครับ นิ้วต้องประกอบกันนะแยกมา 3 part นะครับ แล้วก็มี part นิ้วแบบว่าเปลี่ยนให้แบบว่าเป็นนิ้วชี้ด้วย อันนี้ 3 นิ้วติดกันปุ๊บปุ๊บปุ๊บเดี๋ยวต้องไปถือแบบอาวุธนะ นี่แล้วได้แขน ข้างขวามาเรียบร้อย ได้เท้ามาเรียบร้อยครับ สวยงามอลังการมากครับ ชอบที่แบบเวลาให้ต่อแบบทุกชิ้นอะกริลเกรลอะไรพวกนี้ค่อยๆประกอบรวมร่างกัน เท่อะ เสร็จเรียบร้อยครับผม G1 Optimus Prime BLOKEES Action Edition นะครับผม สวยอะชอบอะแล้วประกอบเองด้วยอะมันก็จะภูมิใจไง <laughs> ความสูงอยู่ประมาณเกือบ 30 เซนติเมตรได้นะครับ แล้วก็นี่เลยฟุบเปิดหน้าต่าง กระจกหน้าอกออกมา แล้วก็เอา นี่เลยแม่เหล็กโลโก้ออโตบอทเข้าไป ฟุบอยู่ตรงไหนเนี่ย จึงจี้เอเนจอนไฟติดตาไฟติดปุ๊บ เฟียวอ่ะ เท่อะ และข้างหลังเราสามารถถอดเปลี่ยนได้นะครับเขามี jetpack ของ G1 มาให้อีกหนึ่งอัน อันนี้ก็เท่เปลี่ยนใส่ได้ แล้วก็มีปืนที่เราประกอบมาอีกหนึ่งอันก็นะให้ป๋าออฟถือปืนนี่เลยนะตามสไตล์ G1 Classic แบบนี้ได้นะครับ ฟูบ อะไรประมาณนี้แหละเข้าใจแหละเห็นภาพเนาะแล้วก็นี่เลยเปลี่ยนมือกับขวาได้หนึ่งอันก็เท่ๆเลยนะสติกเกอร์ไม่อยากติดอะแบบนี้clean clean สวยกว่า แล้วก็มันจะมี เป็นแล็ปท็อปอีกอันหนึ่งกับเหมือนอารมณ์โฮโลแกรมนะเครื่องมือคอมพิวเตอร์นะของ G1 เราก็เอาปะออฟเนี่ยแหละยืนที่ฐานซุป แฟบนี่เลยครับยืนอยู่บนฐานที่เขาให้มานะ ก็หล่อๆเลยแหละนี่โดนไปชั่วโมงนิดๆครับกล่องนี้ ฟูวางเทียบไปดูกันชัดๆครับผมนี่เลย Classic Class กับ Action Edition นะครับจาก BLOKEES Optimus Prime ครับผม ความสูงก็สเกลต่างกันครึ่งๆนะอันนี้บอกประมาณ 15 เซนอันนี้เกือบ 30 เซนนะครับนะก็คนละเวอร์ชัน Rise of the Beast กับ G1 นะครับผม เท่คนละแบบวางคู่กัน หล่อๆเลย เออ เดี๋ยวไปรวมกับ Collection Optimus Prime โดนตกเรียบร้อย สงสัยจะเรียกเพื่อนแน่ๆนะครับ นะ สวยทั้ง 2 เวอร์ชันเลยนะ Classic Class นี่ตัวเล็กก็เท่ Action Edition G1 ตัวนี้ก็หล่อเลยอ่ะ เออ มันได้นั่งต่อเองแล้วมันก็ฟินดี ถ้าแปลงร่างได้อีกจะโคตรว้าวเลย เดี๋ยวไปเรียงกันนะครับ นี่แอบแบบว่าตอนนั้นต่อเลโก้ G1 นะ แต่มันใหญ่แล้วก็แปลงร่างได้นะ แอบแบบว่ามันไม่ค่อยเป๊ะด้วยสไตล์เลโก้ไงแบบนี้มันแบบรูปทรงอะไรมันเป๊ะกว่านะ แล้วชอบตรงไหนรู้ไหมเป็นคนที่แบบว่าเมื่อก่อนเนี่ยเคยต่อgunpla แล้วแบบ ไม่อยากทำสีแล้วก็เวลาแกะอะไรเงี้ยด้วยพลาสติกด้วยสมัยนะยุคสมัยมันพัฒนาขึ้นเยอะ เมื่อก่อนเหมือนแบบรู้สึกว่าไอ้ของเล่นที่มันเป็นแผงแบบเนี้ยแล้วแกะกลัวมันแตกมันหักเหมือนเคยมีประวัติว่ามันแตกอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยไม่ค่อยชอบเล่นของเล่นอะไรแบบนี้ แต่BLOKEES นี่บิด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 ได้เลยไม่แตกแล้วก็ part ออกมาแบบว่า clean อะเรียบอะไม่ได้แบบว่ามีรอยแตกรอยบิ่นอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องมานั่งตรงนั่งแต่งอะไรอย่างเงี้ยเจ๋งเลย แล้วเวลาต่อมันก็ไม่ได้ยากด้วยคือแบบดูคู่มือหยิบ part มาตามเบอร์เสียบเข้าไปโป๊ะโป๊ะโป๊ะตามรูอะนะก็ต่อเนี่ยชิวๆเล่นไปเรื่อยๆนะก็เสร็จแล้วนะอย่างที่บอกตัวนี้ครึ่งชั่วโมงตัวนี้โดนไปชั่วโมงนิดๆนะครับนะก็ได้มาแบบนี้แล้วนะเขามีรู้สึก bumblebee เมก a ทรอนอะไร G1 สงสัยต้องนะมายกแก๊งแน่ๆงานนี้เดี๋ยวรอชมแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเอาไปเรียงเข้าก่อนที่ก็จะเต็มอยู่แล้วนะ เดี๋ยวจะมี robosen มาอีก แล้วก็ยังมี killerbody อีกด้วยนะครับสำหรับ Collection Transformer ก็รอติดตามชมกันได้เลยนะครับ ที่นี่ที่เดิม DJ Ten Smith Autobots Roll Out.